โอ,อกาสนี้มันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในพากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรเรื่องทุกอย่าง ทุกถ้อยคำยานีเที่ว่าจิตเป็นสมาธิเพราะาคำว่าสมาธิแต่วตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใจหุหนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อถึงทางสายเข้าสู่พระนิพพานเมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุทธพจน์ที่อง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่วาที่ศีลสิกขา เป็นกำลังของพระโสดากพกะสิกขาคาอาที่จิตสิกขาเป็นกำลังของพระอนาคามีอที่ปัญญาสิกขาเป็นกำลังของพระอรหัตผลนี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไวแต่ว่า เว้นจากปริโฟะติไรฉานนคาถาเจ้าจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบไปด้วยความรักประกอบไปด้วยความโลภประกอบไปด้วยความโกรธประกอบไปด้วยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ขทีาาิไรฉานคำว่าไรฉานก็หมายความว่าไปสว่าง เดริฉาญน,นี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีไม่ไม่ตรงดีเพราะว่า,าการอย่างนั้นแปลการของเดริฉานใจคิดเป็นใจของเดริราชานวาจากล่าวเป็นเดรชิชาญในคาถาเป็นวาจาของเดริชาาการทำแปลการของเดริฉานใช่ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ เช่นนั้นอาการของเดรัจฉานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการติดทางจิตส่วนดีทางวาจาก็าดีทางใจก็ดีจงอย่ามีในสานักของเราจงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นว่าจงอย่าสนใจกอารมณ์ของคนอื่น ยงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคนอื่นให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญและให้ทรงพรหมวิหารสี่ม่อธิบาทสีฟังแล้วก็ตกาจำจำแล้วก็ลงไปพุทธปฏิบัติยงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเลวเกินไปคนเลว ก็ไม่เรียกว่าคนเรียกว่าสัตว์ในาบโยโกล์ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคนอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนะควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสีย ถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่นเพราะอะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศนีนสิกามีศีลเป็นปกติคนที่เขามีีลเนี่เขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสาคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลว,ลเลวนี่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการติดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบดย้านในเราควบคุมสินสิ่งทีเรามีเท่าไหร่ทำให,ให้มันครบ ธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้นครบอารมณ์มีปัสสนายานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่นถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นให้มีอารมณ์เราร้อนเราก็จ้รับอารมณ์เราร้อนก่นเดียวกันเพื่อพระพุทธเจ้ากล่าวว่าผูชายลัติผูชังวันโกพธิวันทนั ผู้บูชาย,ยด้ใยการบูชาตอบผู้ไหวย,ยังในย่อไหตอบถ้าเรามีพรมีหางสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความเร้าร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกทา่านยพ่พยายามควบคุมกำลังใจเพื่อพิิบัติให้ถูกแบบาพสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าย่อมม่เลี้ยงคนชั่ว พระพุทธเจ้าทรงยกย,อย่องแต่สนดีนนี้ใครหักฝากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพระทุทธเจ้าลงโทษอย่าวความดีเข้ามาบวกถือว่าทำความดีแล้วทำความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ด้มันคนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกำลังใจของอะไรเข้าถึงพระโสดาปัิผล อารมณ์แห่งใบโสดาปฏิผลนีความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดกันง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่เราบวดถึงข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทําไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้ไมีพูดสําหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่าารมชั่วก็เพราะว่าปากชั่ว จริยากเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้นี่เราจะปราบความชั่วของเราอะไรก็ทรงพอม,มีหารสี่ไว้เป็นสำคัญถ้ามีพอม,มีหารสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่พระโสดาบันทานบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ ทำที่จะเคารพจริงๆใหอการดูจะเคารพจริงๆก็คือทรงศินให้บริสุทธิ์ไม่ทํากายทุจริตวาจีทุจริตมันโลทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวาจีสุจริตทรงมันโนสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นจริยาของครววัตรสาหรับพระเนริมีศินมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเลว ถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเปรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนอธิบายกับมันแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีกายคารพในพระพุทธธรรมประสงค์และมีศีลห้าเป็นบริสรุทธ์ก็มีอาิศีนศิขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของระโสดาคศิภาคาร ในเมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปรารลคุณบอกว่าระการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องเจลี่ยเจลีตยันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในวะธรมรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้็นปกติ ว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่วนี่ถ้าเราจะตายให้มันดีเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีแต่เพราะว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พระโสดาบันครงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่ประการนี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่เะทรงประสูตดาบันเขาถามว่าพระสูดาบันนี่ไม่ต้องตรงสมาธิหรือ,อยังไง ทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเปรนะนั้นพระโสันาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือจงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจา้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมาฐานเป็นพุทาพธา,านุสติกรรมฐานปลารบคุณความดีขอ,องรรพระพุทธจเจ้างสอนองค์สม่ขาสในอารมพุทธเจ้าเปป็นปกติ ไม่ลืมความดีในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านนึกถึงท่านเขาไว้อย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระบิิตมานทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏกอยู่ว่าอยู่ครบท้ทนดีๆอย่างนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานุสติกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยาการปกติหรือตายด้วยอุปติเหตุก็ตามก็ชื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาะทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดโดยในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุว้ตพขอะสมาธิจิตของระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก้หนึ่งพุทธานุสติ สองธรรม,มานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณนามนุสตินี่การจเจริญพระกุมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นประสูดาบันนีกฎบังคับว่าถ้ารมจิตต่ำกว่าพระผวิาชานจะเป็นประสูดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเร็วที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้พยายามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทางานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ มีอารมณ์ปฐมพันชัญเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมพันชัก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระนิพานเราจะไม่ลืมนิสัยฟานตายนี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้ มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บุคคลอื่นจะไปยุ่งใน่งจริยาของบุคคลอื่นจะไปยุ่งดนาการของบุคคลอื่นจะไปติโน่นสิงนี่ว่าคนนั้นด่าคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหมถ้ามีการพนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสําหรับคนดีประเภทนี้ ความจริงปะโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ,บ้านก็เป็นชาวบ,บ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระเริ่มตนแต่ถ้าอารมณ์ก็เราสาม,มองไ์ป่ายไปกว่าปะโสดาบันละ่ะถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดรัจฉานปัดแต่กระว่า ก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปเลยกิเลสเป็นพาลชนคนโง่โง่เพราะอะไรโง่เพราะไม่คุมความดีไม่สร้างให้หายความสุขให้เกิดเกิดตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงพระโสดาบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตื่นข่าวคำว่าไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่นั่นเขาเลยที่น่นดีไปที่น่นที่นี่ีมาที่นี่ คนดีสุดหานดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูกมีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่โกรธกอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริ่มรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคําสั่งสอนอสขององค์สมเด็จพระบรมสุคตพระโสดาบันยอมรับ ย่อมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญไม่ไม่ใช่ไปน,นั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระอ,องค์นั้นสอนดีพระอ,อง์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญพราท่านถือว่าเป็นศาสยบุตรพุทธจินโรตดฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้ว ยิงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพน,นางสามาวดีเมื่อพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาทเท่าเธอยะทรงขอเข้ามาโพการหลงผิดลงโทษพน,นางสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพน,นาง พระเจ้าเทงก้มลงจะกราบขอเข้ามากุณนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาต่อบิดาเขาหม่อมฉันนี่การผิดในพระอริยเจ้าต้องขอเข้ามาตรงพระพุทธเจ้าท่านเียกว่าขอเข้ามาต่อบิดาก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเดี๋ยนั่นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติกรรมฐาน จงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตถ้าปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้เพราะมันเป็นของไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดาและการมีศีลบริสุทธิ์นั้นก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงอุปณิพนั์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากมกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตัดกิเลสก,ก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทำมาให้กินตามปกติโลดแต่เราไม่ประหัตประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของงอา่ายๆอย่าฝากพ่อเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อนนี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเร็วเกินไปในฐานะที่คลองผ้ากาสาวพัดสำหรับปัรดาท่านพุทธบริษัทที่พึงคารวะก็ขอยกย่องว่าท่านทรงความนี้ได้จัดว่เป็นความดีและต่อจานี้ไปขอทำหนังหลายโปรดตั้งกายส่งดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรูดลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศาัยจนกว่าจะได้ยนิยนสัญญาณบอกหมดเวลา